สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตาก็จะพามาดูว่าเราตัดแต่งกิ่งกระโดง ของผักหวานป่าในตอนเดือนเมษายนเนี่ย ตอนนี้เขาแตกขึ้นมาแล้วก็มาแต่งเสริมแล้วก็เลยมาให้ดูกันนะคะ บริเวณนี้ก็จะมีอยู่2ต้นนะคะ เป็นผักหวานป่าในปี 63 นะคะ 63 ก็ 2 ปีกว่าแล้วนะเนี่ยอันนี้คือลักษณะต้นของเขานะคะที่เพิ่งจะมาโตปีนี้เนี่ยเป็นลักษณะว่า เด็ดครั้งแรกนะแล้วเขาก็แตกขึ้นมาประมาณ4กิ่งนะเนี่ย ย่าก็มาเด็ดอีกเด็ดตอนหนึ่งนั่นสูงเกินไปก็เลยมาเด็ดรอบ2เนี่ยก็เราจะเห็นว่ากิ่งเขานี่เริ่มเป็นสีขาวอันนี้แสดงว่ากิ่งเขาแก่ส่วนที่ขึ้นมาใหม่นี่ก็ประมาณเดือนกว่าๆนะคะเนี่ย ก็จะเป็นสีเขียว ซึ่งกิ่งพวกนี้นี่ก็จะแตกออกมาหลายกิ่ง ถ้าเราต้องการ ให้มันทรงพุ่มเตี้ยนะแล้วก็มีกิ่งก้านสาขาเยอะ ปลูกต้นเดียวให้เท่ากับว่าเรามีผักหวานป่าถึง3ต้น เราก็จะเลี้ยงเอาไว้หมดเลยนะคะกิ่งข้างบนปีนี้เราจะไม่ ตัดไม่ทำอะไรแล้วนะคะจนกว่าจะพ้นฝนไปปีหน้านะเราก็จะเอาไว้ในลักษณะนี้เลยเนี่ยอย่างกิ่งนี้เนี่ยกิ่งนี้อีกนะคะ ก็มีอยู่ประมาณ4กิ่งนะคะกิ่งเก่าที่เราตัดนะอันนี้หญ้าตัดลงนี่ไม่ถึงครึ่งเม็ดนะคะเนี่ย ทรงพุ่มนี้เนี่ยจะไม่ถึงครึ่งเม็ดเลยนะเนี่ย ก็ถือว่าเป็นทรงพุ่มที่โตออกทรงพุ่มได้สวยนะคะ อันนี้ นี่คือกิ่งที่เขาแตกออกมานะเราก็จะปล่อยให้เขายาวอยู่อย่างนี้นะคะเราจะไม่ไปเด็ดไปเร่งอะไรนะเขาก็จะสร้างยอดต่อยาวออกมานิดหน่อยนะ ส่วนพุ่มนี้นะคะหลุมนี้เป็นหลุมที่2นะหลุมที่2นี่ก็จะคล้ายๆกันนะคะเรามาดูที่ต้น ตอนแรกจะเป็นต้นเดียวนะคะต้นเดียวยาวเลยหญ้าก็โน้มลงมานะอันนี้พอโน้มมาเขาก็แตกกิ่งออกมาประมาณ4กิ่งนะคะนี่คือ4กิ่งนะเนี่ยเป็นกิ่งที่เขาขึ้นมาตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วนะคะเนี่ย แต่กิ่งนี้เนี่ยจะยาวขึ้นไปโดยไม่มีกิ่งแขนงหญ้าก็เลยมาเด็ดนะคะเนี่ย ก็มาเด็ดตรงปลายเขา ตัดออกเลยนะกิ่งที่ขึ้นมาตอนแรกเขาก็แก่กลายเป็นสีขาวไปแล้วก็เหลือกิ่งที่เกิดขึ้นใหม่นะเขาก็เกิดกิ่งแขนงขึ้นมาใหม่ประมาณ5หรือ6กิ่ง ซึ่งกิ่งพวกนี้อายุก็จะมาประมาณ เกือบ2 เดือนนะคะนี่ก็เลยยังเป็นสีเขียวอยู่ส่วนกิ่งอื่นนะคะอย่าง2กิ่งนี้ ย่าก็จะไม่ตัดนะจะเอาไว้แบบนี้เลยจนกว่าจะถึงปีหน้านะ สำหรับทรงพุ่มตัวนี้ก็สูงไม่ถึงครึ่งเมตรนะคะสำหรับ2ต้นนี้ย่าก็จะเน้นที่ทรงพุ่มนะคะให้พุ่มเตี้ยแล้วก็จะมีกิ่งออกเยอะถ้าเรามีกิ่งเยอะเราก็จะมีพื้นที่สำหรับเก็บยอดเยอะนะแล้วผักหวานป่าก็จะต้นไม่สูงถ้าเราตัดแต่งกิ่งประจำทุกปีนี่เขาก็จะคงอยู่ในสภาพเดิมคือไม่สูงจนเกินไปนะคะ2ต้นนี้นี่ปลูกพร้อมกันนะคะทีนี้เรามาดูนะนี่คือต้นที่1นะคะนี่ต้นที่1ที่เราปลูกเอาไว้นะก็ถือว่าเติบโตเร็วนะคะเนี่ย ทีนี้เรามาดูนะคะต้นนี้นะคะเนี่ย ปลูกในปี62นะคะอันนี้62 2 ปีกว่าแล้วนะ ก็ เป็นกิ่งตัวนี้เป็นกิ่งกระโดงขึ้นมาแล้วก็โน้มนะคะโน้มออกไป พอโน้มออกไปปีนี้เขาเริ่มโตลำต้นเขาเป็นสีขาวเนี่ยพอโน้มไปแล้วเขาก็ขึ้นกิ่งกระโดงเห็นไหมคะเนี่ย กิ่งกระโดงขึ้นมานี่ไม่มีกิ่งแขนงเลยนะย่าก็เลยต้องมาเด็ดเนี่ย มาเด็ดข้างบนเขาอีกนะก็เด็ดมา2 ครั้งแล้วนะคะเนี่ยเด็ดมา2 ครั้ง เนี่ยคือลักษณะกิ่งที่เด็ดอย่างกิ่งนี้ก็เพิ่มขึ้นมา3กิ่งนะ จาก3กิ่งก็ยังเพิ่มขึ้นมาอีกนะแต่ตอนนี้ย่าจะไม่เด็ดแล้วเห็นไหมคะกิ่งตรงกลางของเขานี่ ดูเหมือนจะไม่ค่อยโตแล้วกิ่งตรงกลางเนี่ย เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็คงจะตัดออกเพราะอาหารมาเลี้ยงกิ่งข้างเนี่ยกิ่งนี้นะคะนี่กิ่งสีขาวนี่2กิ่งนี้จะโตออกมาซึ่งมันก็จะทำให้ทรงพุ่มนี่ไม่สูงนะคะทรงพุ่มไม่สูงแต่จะออกพุ่มมาด้านข้างซึ่งจะมีกิ่งแขนงอีกเยอะแยะนะคะเนี่ยอย่าง ตัวนี้นะเนี่ยอย่างย่าก็เด็ดออกเนี่ยอย่างตัวนี้นี่ตอนนี้ยังไม่เด็ดนะคะแต่ข้างหน้าก็ต้องเด็ดออกเพราะเขาก็จะค่อยๆแห้งลงมาแล้วตรงนี้นะคะเนี่ย อันนี้เป็นผลของการเด็ดกิ่งกระโดงตั้งแต่ยังเล็กๆนะคะวันนี้ย่าก็เลยพามาดูกันว่าผลการที่เราตกแต่งกิ่งใช้ระยะเวลามาเกือบ2 ปี 2 ปีกว่ากับ3 ปีนะคะก็กำลังจะเป็นผลนะคะเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าย่าจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับผักหวานป่าเอามาเล่าให้ฟังนะคะจากประสบการณ์ของย่า ขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ